สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับออมทอโต้อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะมีรถแฮชแบ็กนะคะมาแนะนำคันนี้นะคะเป็น Toyota CHR ค่ะ ได้เป็นเครื่อง 1.8 Hybrid High นะคะ ได้รถปี 2020 ค่ะ เลขไมล์วิ่งไปเพียง 90,000 กับอีก 1,000 โลเท่านั้นนะคะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 669,000 บาท เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันเลยนะคะ ว่าได้ออปชันอะไรบ้างนะคะ จากด้านข้างนะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กอลลอย two-tone ปัดหน้าเงาแบบนี้เลย สันเหลี่ยมอยู่โครมแบบนี้เลย รถไม่มีร่องรอยการเฉี่ยวชนเลยนะคะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ มาพร้อมกับไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ค่ะ ไฟ Daytime Running Light มีมาให้ครบเลย ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้นะคะ กระจกมองข้างนะคะ พับและปรับไฟฟ้าค่ะ มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวแบบนี้เลย มือเปิดนะคะ ได้เป็นสีน้ำเงินสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ในส่วนของภายในนะคะ คุมโทนไปด้วยสีดำค่ะ มาพร้อมกับเบาะหนังสีดำเดิมๆจากโรงงาน พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ค่ะ มี cruise control มี paddle shift นะคะ เลขไมล์วิ่งไปเพียง 91,000 โลเท่านั้นนะคะ ได้เป็นหน้าจอ touch screen เดิมจากโรงงานและยังแสดงจอถอยให้อีกด้วยนะคะ ได้เป็น Air Auto นะคะ เกียร์ออโต้คันนี้จะได้เป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันบ้าง ในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ มือเปิดเขาเป็นเอกลักษณ์มากๆเลย พื้นที่ด้านหลังก็กว้างๆแบบนี้เลยนะคะ คนไหนที่สัมภาระเยอะนะคะ สามารถพับเบาะเก็บได้เลย พื้นที่ด้านหลังกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ ได้กระจกแท้เดิมทุกบานของโตโยต้าเลย ไฟเสากาดได้เสากาดแบบครีบฉลามค่ะ สปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ ไฟท้ายได้เป็นแบบ LED มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าอีก 4 จุดนะคะ กล้องมองหลังติดตัวรถมีมาให้เรียบร้อยแล้ว ในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ พื้นที่ด้านหลังกว้างๆแบบนี้เลย เก็บของได้จุๆเลยนะคะ อุปกรณ์ยังอยู่ครบนะคะ แล้วก็หัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยแงะหรือว่ารอยไขเลย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ส่วนคันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ 1,800 นะคะ ได้เป็นตัวไฮบริดด้วย ห้องเครื่องนะคะสะอาดสะอ้านแบบนี้เลย ไม่มีรั่วไหลหรือหยดซึมเลยนะคะ สติกเกอร์ต่างๆนะคะ ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ไม่มีรอยแกะเลยนะคะ หัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยแงะหรือว่ารอยไขเลย คานด้านหน้านะคะ ไม่มีร่องรอยการเฉี่ยวชนเลยนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ รอยเม็ดอาร์ตยังอยู่กลมๆแบบนี้เลย สติกเกอร์ต่างๆนะคะ ยังอยู่ครบ และฉนวนกันความร้อนยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะกำลังตามหา Toyota CHR นะคะ ได้เป็นเครื่อง 1.8 Hybrid ตัว High และที่สำคัญนะคะ ได้รถปี 2020 ราคาค่าตัวอยู่ที่ 669,000 บาท คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 11,000 บาทนะคะ 7 ปี 84 งวด บริษัทมีบริการจัดไฟแนนซ์ทุก 77 จังหวัดเลยนะคะ หากพี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจคันนี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 0834428762 นะคะ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้เลย หากใครกำลัง มองหาหรือว่าสนใจรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ก่อนจากกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆ จากออมอีกนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ออมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ